งานนี้เวฟ110เจอของจริงแล้วนะครับ หลังจากที่ไปไล่แดกชาวบ้านเขานะครับ 650 คันนี้ทนไม่ได้ทนไม่ไหวนะครับ จึงมาขอท้าเจอกับเวฟ110ปีศาจคันนี้นะครับ ใครจะแดกใครเรามาดูกันเลยนะฮะ
เราไม่รอดแน่ นี่คือ S1000 นะฮะ WR 1000 cc จาก BMW นะครับ แต่ที่สำคัญในวันนี้นะฮะที่ผมต้องการที่จะเจอเขานะครับ คือคันนู้นครับ CBR 650 4 สูบ ผมรู้สึกว่าการที่เราจะได้มาเจอกับพี่ใหญ่บิ๊กบึ้มจากค่าย Honda แล้วก็ค่าย BM เนี่ย มันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเวฟ110ปีศาจคันนี้นะครับ แข่งจริงอยู่แล้วนะครับ ทุกการแข่งขันไม่มีคอนเทนต์ บางคนบอกว่าอะไรวะ เฮ้ยยกคันเร่งให้ตั้งแต่ KR แล้วบอกว่ายกคันเร่งให้คันนี้ ไม่ใช่ อันนี้ผมพูดจริงนะเนี่ย ผมขอพูดไปแค่นี้นะว่าการที่เราขี่หรือว่าอะไรพวกเนี้ย โดยที่ไม่ใช่ทีมงานของเราเนี่ย เราไม่ได้ setting เราไม่ได้แบบว่าให้เขาออมคันเร่งให้เราไม่ใช่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ นี่คือนั่นแหละจากสายบันเทิงเลยนะครับเขามาเพื่อที่จะมาเจอกับเรา เพราะฉะนั้นนั่นแหละครับวันนี้ใส่เต็มกันอย่างแน่นอนนะครับทั้งสองคันนะครับในวันนี้นะครับนี่เราเจอกับนะฮะเจ้าของรถนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำไมต้องเอาสองตัวนี้มา
มีประเด็นอยู่ครับ
อันแน่
หัวกระสุนเอื้ออาทรครับ
เฮ้ย คนเขาเรียกงี้กันเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่มันก็แรงนะ มันแรง
มันก็ยัง ดูถูกว่าเป็นเอื้ออาทรอยู่ครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว ส่วนคันนี้ก็คือถ้าคันนี้แบบสมมติว่าฟุกผมอาจจะได้คันนี้สมมตินะ
ครับผม
ก็เจอนี่เลย
ใช่ครับ
ก็คือเหมือนกับทางพี่นี่คือเตรียมพร้อมเลย
ใช่
อารมณ์แบบว่าโดนปุ๊บแก้ปั๊บ
ใช่ครับ
คิดว่าจะแก้ได้เหรอ
ผมว่าแกไม่รอดนะอันเนี้ย
<laughs> อันนี้จากกลุ่มไหนนะครับไม่ทราบ
<laughs> สายบันเทิงครับ
โอ้กลุ่มสายบันเทิงเลย
ครับผม
ไม่ใช่รถเดิมแล้ว เช็ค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  เอาให้ได้เอาให้ได้ โอ้ยออกไปแล้ว ออกไปแล้วนะฮะ จะช้อนได้หรือไม่ครับ CB ครับ
คือสรุปง่ายๆนะครับ รอบแรก CB เข้ารอบ 2 รถเวฟ110 เข้านะครับ ผมมองว่าถ้าใครพลาด ใครต่อเกียร์พลาด ใครออกตัวพลาด คนนั้นจบครับ โดนแน่นอน
ตื่นเต้นมากนะฮะ เหลืออีกรอบนึงนะครับ battle 2ใน 3 นะฮะ run แรกเราโดน CB ไป run ที่ 2 CB โดนเรา run ที่ 3 เรามาดูกันนะครับว่า CB หรือว่าเวฟ110ปีศาจจะโดนนะฮะเขาขอซ้อมอีกรอบนึงนะฮะ ก่อนจะแข่งรอบสุดท้ายเขาขอซ้อม
ไปพอ run สุดท้าย CB 650 รู้สึกหวั่นใจนะครับที่จะเจอกับเวฟ110 run ที่ 3 นะฮะเขาได้ทำการไปแอบซุ่มซ้อมนะครับ ซึ่งผมก็แอบถ่ายเก็บมาไว้ให้ดูนะฮะ
ร้อนแล้ว ออกไงก็โดนเราดิ ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นนะ ไอเวฟเข้าเกียร์ว่าวนะครับ เวฟเข้าเกียร์ว่าวนะครับ โอ้โดนช็อตจนได้นะฮะเวฟเข้าเกียร์ว่าวนะฮะตามนี้นะเรียบร้อยครับ อ้าว ไงบ้างพี่รอบที่3ก็ชนะผมไปได้นะ
สูสีอยู่นะครับ
แน่ บางคนชาวเน็ตยังไม่เชื่อว่าแรงหรือเปล่าพี่ว่าแรงไหมเอาดีๆจริงเหรอ
มันของจริงนะอันเนี้ย จริง
เขาหาว่าโม้นะ
ไม่โม้นะผมพลาดไม่ได้นะพลาดโดนเลยนะ
เอาง่ายคือใครก็ช่างที่พลาด
โดนหมดครับใช่ครับ
โดน ไอ้คันนี้พลาดก็โดน
ใช่ออกตัวดีกว่าคือชนะครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่จังหวะและก็โอกาสนะครับก็ขอบคุณนะเจ้าของ
ใช่ครับ
CB 650สายบันเทิงรังสิตนะครับที่มาร่วมสนุกกันนะครับมีโอกาสเดี๋ยวไว้ผมขอแก้ดีไหม
ได้ครับ
นัดได้ใช่ไหมนัดได้
นัดได้ครับ
มันแน่ จัดไปนะครับขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเจอเฮดพัน รุ่นนี้นะครับแจก1 2 3 4 ใช่ ตอนแรกจะวิ่งกับเฮดพันต่อนะฮะ เรียบร้อยครับ น็อตหลุด น็อตมาหายไปแล้วนะฮะ ทำไม่ได้เลยนะ เฮ้ยถ้าจะวิ่งนี่ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้
มันจะเป็นไรมันจะเป็นไร
เอ นี่มันหายฝา
น้ำมันมันจะออกปะ
ออกพุ่งออกลูกเบรกระเบิดแน่
ใช่
การเกินไปหมดอ่ะไม่
เออ เนี่ยออกมาที่เท้าเมื่อกี้ ออกมาที่พักเท้าเนี่ยชุ่มฉ่ำเลยเนี่ยเต็มเท้าเลยเหรอ
เต็มรองเท้าผมเลยนะ เต็มรองเท้าเลยนะ
ถ่ายเวลา 15.501 กับ 15.582 เดี๋ยว
เฮ้ยใช้ได้ว่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อคนละ
ไม่ใช่
เออ เรียบร้อยฮะไม่สามารถขับขี่ต่อได้นะครับกับ S1 นะครับ
แข่งใหม่เอาไฟ400เมื่อกี้
เอาไงดีอะ
พักก่อนโอกาสหน้าครับ
โอกาสหน้าเลยเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่รอดจริงๆ ถ้าวิ่งมันจะไม่รอดเลย มันจะไม่รอดจริงๆนะฮะ
รันอินเครื่อง
โอเคครับขอโทษทุกๆคนนะที่ไม่ได้วิ่งกับ S10 นะครับ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้วิ่งกับ CB ไป